ช่วงวันละหะดีษ การแต่งงาน ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า โอ้บรรดาหนุ่มสาวเอ๋ย ผู้ใดในหมู่พวกท่านที่มีความสามารถในการแต่งงาน ก็จงแต่งงานเถิด เพราะแท้จริงการแต่งงานนั้น จะทำให้สายตาลดต่ำลงจากการมองเพศตรงข้าม ที่ศาสนาไม่อนุญาตให้มองได้ดีที่สุด และการแต่งงานก็เป็นสิ่งที่ช่วยรักษาอวัยวะเพศให้บริสุทธิ์จากการทำผิดประเวณีได้ดีที่สุด ส่วนผู้ใดที่ไม่มีความสามารถที่จะแต่งงาน ก็จงถือศีลอดเถิด เพราะแท้จริงการถือศีลอดนั้น เป็นสิ่งที่ช่วยลดอารมณ์ทางเพศได้อย่างดีที่สุด ความสามารถในการแต่งงานในที่นี้ไม่ได้หมายความเพียงแค่สมรรถภาพทางเพศเท่านั้น แต่รวมไปถึงความสามารถในเรื่องของศีลสมรส ความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวในด้านต่างๆ เช่น เรื่องค่าใช้จ่าย การอบรมบุตรในเรื่องพื้นฐานของศาสนาเป็นต้น และท่านศาสนทูตมุฮัมมัดได้กล่าวว่า โลกนี้เปรียบเสมือนเครื่องประดับ และเครื่องประดับที่ดีที่สุดของโลกนี้ก็คือสตรีที่ดี และท่านได้กล่าวว่าสตรีนั้นจะถูกเลือกเพื่อแต่งงานจากสี่สิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง ความร่ำรวยของนาง สอง วงตระกูลของนาง สาม ความงามของนาง สี่ ศาสนาของนาง ฉะนั้นจงเลือกสตรีที่มีศาสนาเถิด หมายถึงสตรีที่ประพฤติอยู่ในหลักธรรมคำสอนศาสนา แล้วท่านจะได้รับความสุขความเจริญในชีวิตของท่าน